แกคนข้างหลังบ้าง
บอท่านแล้วเพื่อนหลังบอท่านแล้ว เอาแต่เจ้าของได้ดิ คุณครูแต่เจ้าของเพื่อถ้าดีเข้ามา <laughs> โอ้ตาย อีบูมขับไม่ไหวละ แขนตึงแขนตึงแขนตึง <laughs> มั่นใจนะไว้แอโรบิก มั่นใจนะไว้แอโรบิก แอโรบิกบ้านไหนวันนี้ไปท่าดีดิ ตายแล้ว เอาเด้อแอโรบิกหน้าโลตัสต้องมาดูแอโรบิกที่ระเบียบนะฮะ
เดินให้ทันพี่เขานะเดินให้ทันพี่เขานะครับ เอาเชิญวิทยากรพิเศษของเติ้ลดาราสาวมา